เรียนเชิญแนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
UIU 28 ต๊อกแต๊กพรดาทรัพย์มงคลกิจเจริญ นางงามต้นแบบ เล็กจิรวนันท์ ศเวตนันท์นางสาวไทยประจำปี 2508 ธรรมชาติให้ได้แค่พรสวรรค์ พรแสวงเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ความฝันเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จเช่นตัวหนูค่ะ หนูฝันตั้งแต่เด็กค่ะ หนูอยากมีอาชีพที่มั่นคง หนูอยากมีพื้นที่ยืนในสังคมแห่งนี้ และหนูทำมามากกว่า100อาชีพ สุดท้ายแล้วหนูก็มีร้านส้มตำนะคะ ที่โด่งดังระดับประเทศ ภายใต้แบรนด์แรดแซบนัวกับวลีเด็ดๆและและค่ะและและค่ะ หนูทำความฝันให้กับคุณพ่อคุณแม่ นั่นคือการอยากมีพื้นที่ยืนในสังคมอีกหนึ่งอาชีพ นั่นคือรับราชการ หนูผ่านรับราชการมามากกว่า 7 กรม นี่คือความสำเร็จและความภาคภูมิใจของตัวหนูและครอบครัว ฉะนั้นแล้วหนูอยากส่งพลังให้กับทุกคน ความฝันเป็นสิ่งหนึ่งที่นำพาไปสู่ความสำเร็จ เราอย่าหยุดฝัน ขอบคุณค่ะ
แล้วดวงของเขานะ จับ keyword ได้แบบ อยากฟังเลยอะ keyword ของคุณหมายเลข 31 impossible ความเป็นไปไม่ได้ เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าทุกคนไม่ว่าจะคุณจะทำอะไร มันมีสิ่งหนึ่งที่จะถูกค้านว่าอย่าทำหยุดทำและเป็นไปไม่ได้ มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ทำได้ นั่นคือใจเราเองและตัวเราเองค่ะ ฉะนั้นแล้วเราปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า ถ้าเราบอกใจเราว่าทำไม่ได้ นั่นคือ mindset แรกที่จะบอกว่าไม่มีความสำเร็จใด ๆ ที่จะเกิดให้คุณกับตัวเราเองเลย ฉะนั้นแล้วสำหรับตัวหนูและทุกคนจงบอกตัวเองค่ะว่าทำได้ทำได้ สิ่งที่คุณจะทำไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่คุณไม่ลงมือทำขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ สุดยอดเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมรับราชการได้ถึง 7 กรม แล้วก็ทำความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว น่าจะไม่มีคำถามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ UIU 28 ทุกอย่างสำหรับคุณคือเป็นไปได้